ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศรานิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง เทพบุตรจอมวายร้าย ประพันธ์โดยวรดร ให้เสียงบรรยายโดยพิศราญ บทที่ 14 ความสุขคือสิ่งที่ทิพยอาภาแทบจะไม่ค่อยได้สัมผัส ดังนั้นหล่อนจึงไม่อยากจะเชื่อว่า ขณะนี้ตัวเองได้รับสิ่งนั้นไว้กับตัว หญิงสาวยังหวาดระแวง ทุกครั้งที่เธอหลับตา ทิพยอาภาจะภาวนา ขอให้ทุกสิ่งยังคงอยู่ตอนที่เธอลืมตา เหมือนเช่นวันนี้ เธอลืมตาตื่นในเวลาเช้าตรู่ เสียงนกร้องจุบจิบที่ต้นไม้ใหญ่ กิ่งก้านของต้นไม้ต้นนั้นแผ่มาติดริมหน้าต่าง เสียงแองเจลิน่าร้องแอะแอะบุตรสาวของเธอคงตื่นขึ้นมา และกำลังเล่นคนเดียวโดยไม่คิดจะกวนคนเป็นแม่ ทิพยอาภาพลิกตัวนอนคว่ำเธอยื่นหน้าไปมอง และเด็กน้อยก็มีปฏิกิริยาสนองตอบทันทีที่ม่านตาของเขาสัมผัสสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแม่ มือเล็กๆโบกไปมา ขยับยิ้มจนมองเห็นฟันสองซี่ในปาก อุ๊ย ฟันขึ้นอีกแล้วนะคะคนเก่ง เธอยื่นปลายนิ้วให้บุตรสาวจับ แองเจลิน่าก็รีบจับทันใด พร้อมกับยิ้มแฉ่งอวดฟันอีกสองซี่ที่โผล่พ้นเหงือกแดงแจ๋ หิวยังคะคนสวย วันนี้เราจะกินอะไรดี เธอยังคุยกับบุตรสาวบนเตียงต่อ แม้เวลาจะเคลื่อนไปช้าๆเสียงเคาะประตูทำให้ทิพยอาภาตัดสินใจลุกจากที่นอน เธอมองหาแมทธิว แต่ไม่เห็นเขาในสายตา เขาออกไปจากบ้านตั้งแต่ตอนบ่าย หลังจากที่นำเธอมาส่งไว้ที่นี่ หายไปทั้งคืน และไม่ได้ติดต่อมา หญิงสาวระบายความรู้สึกหน่วงๆในอกออกมาทางลมหายใจ เอาเถอะ เธอสมควรไว้ใจเขา เมื่อเขาออกปากให้คำมั่นไว้กับเธอ สิ่งแรกที่เธอควรคิดคือความเชื่อใจ เมื่อสู้อุตส่าห์ยอมเดินถอยหลังกลับมา อะไรจะเกิดเธอก็ต้องพร้อมเผชิญหน้าทิพยอาภาเดินไปเปิดแง้มประตูหน้าห้อง สิ่งที่เธอเห็นคือสาวใช้รูปร่างอวบอัดยืนสงบอยู่ตรงนั้น ขออนุญาตทำความสะอาดค่ะ เสียงของหล่อนเรียบกริบไม่ได้แสดงความไม่พอใจออกมาเหมือนก่อนๆเพราะว่าหล่อนคือไวโอเลตสาวใช้ที่เขม่นใส่เธอเป็นประจำ หญิงสาวเบี่ยงตัวให้ เธอจึงรีบเดินจ้ำเข้ามาด้านใน และลงมือทำงานตามหน้าที่อย่างแข็งขัน ทิพยอาภาเกรงว่าจะอยู่ขวางทาง เธอจึงอุ้มลูกน้อยเข้าไปในห้องน้ำเพื่อชำระคราบหมักหมมบนร่างกาย ทั้งแม่ทั้งลูก ตามความตั้งใจของหญิงสาว หลังจากอาบน้ำเสร็จเธอจะพาลูกน้อยไปหามาดามแพซี่ พร้อมกับหาอาหารเช้าใส่ปากใส่ท้อง แต่สิ่งที่ทิพยอาภาไม่รู้ หลังจากเธอหันหลังให้ สาวใช้คนนั้นช้อนสายตาวาวับมองตาม มุมปากหล่อนกระตุกยิ้มเหี้ยมเกรียม แววตาจัดจ้าเหมือนหมาป่าจ้องมองเหยื่ออันโอชะ ไวโอเลตก่นด่าผู้หญิงชั้นต่ำแบบทิพยอาภาในใจ แม้นั่นกับตนเองไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลย หากเปรียบเทียบรูปร่าง เธอมั่นใจว่าตัวเองดูดีกว่าผู้หญิงผอมบางอย่างทิพยอาภาเยอะแยะ เมื่อเธอมีรูปร่างชวนฝัน หนุ่มๆที่เคยหลับนอนกับเธอเอ่ยปากชมทุกราย และลีลาเธอช่ำชองไม่แพ้ใคร เธอเชื่อว่าหากเจ้านายหนุ่มได้ลองนอนกับตัวเองสักครั้ง เขาต้องรีบสลัดใยนั่นทิ้งเป็นแน่ ที่สำคัญเลยทิพยอาภาไม่รู้ไวโอเลตไม่ได้มีหน้าที่ทำความสะอาด ส่วนปีกตึกด้านซ้ายไม่ใช่ที่ทางของเธอ หากต้องการทำความสะอาดห้องนอนของแองเจลิน่าจริงๆ ชิเอลจะยืนคุมแบบไม่คลาดสายตาพ่อบ้านคนนั้นไม่เคยปล่อยให้สาวใช้คนไหนได้เยี่ยมกรายเข้ามาในห้องของทายาทดีแลนเพียงลำพัง หากเธออยากได้เจ้านายรูปหล่อของเธอมาครอง เธอต้องช่วยฉัน ข้อเสนอของชายแปลกหน้าที่เดินเข้ามาทักไวโอเลตในวันก่อน ที่เธอออกมาเที่ยวนอกคฤหาสน์ชายผู้นั้นเดินเข้ามาทักทายเธอ พร้อมกับข้อเสนอที่เธอไม่คิดปฏิเสธ เมื่อสิ่งที่เขาต้องการทำเป็นความต้องการของตนเองเช่นกันกำจัดผู้หญิงคนนั้นออกไปจากวงจรชีวิตแมทธิว ดังนั้นไวโอเลตจึงลองเสี่ยง เธอเดินวนไปวนมาแถวนี้ และเมื่อทางสะดวกจึงไม่รอช้าที่จะลงมือซองยาสีขาวที่เธอซุกไว้ในชั้นในไวโอเลตล้วงออกมา เธอมองซ้ายมองขวา ก่อนจะบิเม็ดยานั้นใส่ลงไปในขวดน้ำสะอาดที่วางอยู่บนโต๊ะ ก่อนจะรีบเร้นกายออกไปจากห้องนอนเด็กอ่อนแบบเงียบกริบที่สุดสองแม่ลูกที่เพิ่งอาบน้ำจนฉ่ำปอด เดินออกมาจากห้องน้ำหญิงสาวอมยิ้มเพราะภายในห้องไม่มีบุคคลที่สามและห้องนอนถูกทำความสะอาดไปบ้างพอสมควร ทิพยอาภาหย่อนลูกน้อยลงบนที่นอน เธอเดินไปหยิบชุดเด็กน่ารักมาสวมให้เจ้าตัวอ้วนที่นอนยิ้มเพลก่อนจะกวาดตามองหาเสื้อผ้ามาสวมบนร่างกาย ตู้เสื้อผ้าแบบ built-in ในห้องแต่งตัวที่เก็บของใช้ประจำของเธอ คือเป้าหมาย ทิพยอาภายืนหมุนอยู่หน้าตู้ เธอขมวดคิ้วนิดๆเมื่อเสื้อผ้าบนราวมีเต็มไปหมด แต่ไม่มีตัวไหนที่เธอจะสวมได้สักตัว เมื่อเป็นของใช้ของสวิตตี้ ส่วนของเธอนั่นอยู่ในกระเป๋า เธอลืมทิ้งไว้ที่สนามบิน มันถูกโหลดขึ้นเครื่องบินลำนั้นไป และป่านนี้คงวิ่งวนอยู่บนลู่ที่ประเทศไทย อาริส อาริส อุ๊ย คุณผู้หญิง สวิตตี้เจ้าเดิม หล่อนถือวิสาสะเปิดประตูห้องเจ้านายคนใหม่เข้ามา เพราะเคาะอยู่นานสองนาน แต่คนด้านในไม่ได้ยิน อีกอย่างเจ้าของห้องตัวจริงคงไม่ถือสา สาวใช้ตัวอวบจึงกล้า สวิตตี้มีอะไรหรือเปล่า เรียกทิปว่าทิปก็ได้ ทิปไม่ถือ ทิพยอาภาเดินออกมาจากห้องแต่งตัว เธอยิ้มให้เพื่อนเก่า แม้สถานะจะเปลี่ยนไป แต่ทุกอย่างสำหรับเธอเหมือนเดิม เฮ้ย ไม่ได้หรอกค่ะ คุณผู้ชายดุจะตาย หากสวิตตี้เรียกคุณผู้หญิงเสียสนิทแบบนั้นกลัวจะโดนเฉ่งสิคะ ตามใจ มีอะไรหรือเปล่าล่ะ หญิงสาวกระเซา สาวใช้ของดีแลนแบ่งเป็นสองส่วน ปีกซ้ายกับปีกขวาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกัน แบ่งหน้าที่ทำงานไว้แบบชัดเจน นี่ไงคุณผู้หญิง ฮ่ามึน ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงให้เข้าใจ สาวใช้ตัวอวบยกชุดสวยขึ้นชูพร้อมกับบ่นพึม เมื่อเวลานี้มีคุณผู้หญิงเพิ่มมาอีกหนึ่ง มาดามให้เอามาเหรอจ๊ะ เธอยื่นมือออกไปรับ เพราะคุณผู้หญิงที่สวิตตี้กล่าวถึงคงไม่พ้นมาดามแพซี่ ค่ะ มาดามกลัวอริส อุ๊ย คุณผู้หญิงไม่มีชุดใส่ เห็นมาแบบฉุกละหุก เรียกทิพย์นั่นแหละ จะได้ไม่งง กำลังว่าจะไปหามาดามพอดี ทิพยอาภารับชุดสวยจากมือสวิตตี้ ก่อนจะเดินหายไปในห้องแต่งตัวแมทธิว คุณผู้หญิงก็กำลังชะเง้อรอ เธอคิดถึงคุณหนูค่ะ มาดามแพซี่หลงรักหลานนอกไส้แบบเต็มหัวใจ และเมื่อแองเจลิน่าถูกคืนสู่อ้อมกอดมารดาตัวจริง นางจึงทำได้แค่ชะเง้อคอรอ รอแป๊บนะ แต่งตัวเสร็จเราจะไปหาท่านด้วยกัน หญิงสาวอมยิ้ม ความยุ่งยากที่เคยประสบ เธอเพิ่งจะนึกรำคาญเอาก็ตอนที่ตัวเองกลายเป็นคนสำคัญของคฤหาสน์ดีแลนอีกคนหนึ่ง ดีค่ะ สวิตตี้เหลียวซ้ายแลขวา เธอหิวน้ำจนคอแห้ง เนื่องจากต้องรีบนำชุดมาส่ง พอดีสายตาไปสะดุดกับขวดน้ำบนโต๊ะ หลังชั่งใจอยู่เสี้ยววินาที หล่อนจึงเดินไปฉวยแก้วสะอาด พลางรินน้ำดื่มใส่ ก่อนจะยกขึ้นจิบแก้กระหาย เป็นการกระทำที่แสนละลาบละล้วง เนื่องจากของทุกชิ้นในห้องเป็นของเจ้านาย สาวใช้ไม่สมควรหยิบมาใช้ แต่เป็นโชคดีของทิพยอาภา เพราะหากหล่อนหรือใครก็ตามที่ดื่มน้ำปนเปื้อนอะไรบางอย่างที่ไวโอเลตใส่ไว้ คงเกิดอันตรายขึ้นแน่ๆ และสวิตตี้เป็นเหยื่อครั้งนี้ หลังน้ำใสๆไหลลงไปในลำคอ สาวอวบยกมือจับคอดวงตาเหลือกลาน รู้สึกเหมือนมีก้อนไฟแดงๆไหลลงไปในปาก เจ็บปวดจนใบหน้าบิดเบี้ยว เธอกุมมือไว้ อยากจะร้องดังๆ แต่ปากเธอกลับชา และก่อนที่เธอจะหมดสติ สวิตตี้เห็นแค่ใบหน้าตื่นตระหนกของอดีตเพื่อนร่วมงาน ที่บัดนี้ทิพยอาภากลายเป็นภรรยาของหลานชายเจ้าของคฤหาสน์เสียแล้ว ว้าย สวิตตี้ สวิตตี้เป็นอะไรไป ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที ใครอยู่ข้างนอกบ้าง เรียกคนมาช่วยสวิตตี้หน่อยค่ะ แม่ลูกอ่อนร้องวิดวีเธอทรุดฮวบลงไปจับแขนสาวใช้ตัวอวบพลางเขย่าแรงๆ ส่งเสียงร้องเรียกหาคนช่วย สลับกับการพยายามจะปลุกสติของสวิตตี้ หญิงสาวมองเพื่อนร่วมงานด้วยแววตาตื่นตกใจ น้ำลายเป็นฟองฟอดไหลฟูมปาก กับดวงตาเบิกโพลงและร่างกายที่แข็งเกร็งของคนตรงหน้า เกิดอะไรขึ้น ชิเอลอยู่ไม่ไกล เขาเดินเตร่ไปมาหน้าห้องเจ้านายน้อย จนกระทั่งได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ พ่อบ้านวัยดึกจึงตัดสินใจผลักประตูห้องของแองเจลิน่าแล้วจึงกระโจนเข้ามาเมื่อเกิดเหตุร้ายขึ้น ความวุ่นวายบังเกิด หนุ่มคนงานถูกตามตัวขึ้นมาเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกไปจากห้อง และสวิตตี้ถูกนำส่งโรงพยาบาลแบบเร่งด่วน เมื่ออาการของเธอน่าเป็นห่วง หญิงสาวอุ้มลูกแนบอก เธอมึนหัวไปหมดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสวิตตี้ เกิดอะไรขึ้น มีใครเป็นอะไรไปเหรอ มาดามแพซี่รีบเดินมาจากห้องตนเอง นางเดินกึ่งวิ่ง เมื่อเธอได้ยินสาวใช้นางหนึ่งซุบซิบเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันน่ากลัวเสียจนมาดามแพซี่หัวใจสั่น มาดาม ทิพยอาภาผวาเข้าหา เธอตัวสั่นงันงกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้า แมทธิวไปไหน นางไม่เห็นลูกเลี้ยงอยู่ในสายตา จึงถามหาเสียงค่อนข้างเคร่ง หญิงสาวส่ายหน้า เธอเองก็ต้องการแมทธิวที่สุดในเวลานี้ แต่จะไปตามหาเขาที่ไหนล่ะ ช่างเถอะ เดี๋ยวเขาก็คงกลับมาเอง แต่นี่ใครเป็นอะไร สวีตี้ค่ะมาดาม จู่ๆก็ล้มฟุบน้ำลายฟูมปากเลย ชิเอลเพิ่งพาไปโรงพยาบาลเมื่อสักครู่ ทิพยอาภารีบบอก เธอตัวสั่นไปหมดกับสภาพคนใกล้ตายที่เกิดขึ้นตรงหน้า เฮ้อสาวใหญ่ถอนใจเฮือก เธอกวาดตามองไปรอบๆ จนไวโอเลตรีบถอยหลบ เธอมาคอยจับตามอง และก่นด่าสาวใช้ตัวอ้วนในใจ อีนั่นดันทะเลอะทะล่าเข้ามาขวางทาง ไม่อย่างนั้นคนที่ถูกหามส่งโรงพยาบาล คงเป็นอีหน้าซวยที่ดอดเข้ามาฉกเจ้านายหนุ่มสุดหล่อของหล่อนไปครอง ที่นี่คงไม่ปลอดภัยสำหรับเธอแล้วทิพยอาภา ไปอยู่กับฉันที่ห้องฉันดีกว่า จนกว่าแมทธิวจะกลับมาจัดการ คนร้ายที่ลงมือเหี้ยมโหดคนนั้น มาดามแพซี่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัย นางอยู่ในส่วนของนาง ไม่ยุ่มย่ามในส่วนของมาดามจูเลีย แต่เมื่อถึงคราวคับขัน ฝั่งมารดาสามีไม่มีผู้ปกครอง นางก็ต้องกางปีกป้องแทน เมื่อนางก็เป็นเจ้านายคนหนึ่งของดีแลนทิพยอาภาจึงอุ้มลูกเดินตามมาดามแพซี่ไปด้วยหัวใจสั่นเทา
อะไรนะ พลาด แล้วแกจะอยู่เสนอหน้ารอให้ไอ้เวรนั่นจับได้เหรอ
ไวโอเลตน้ำตาเล็ดเธอโทรศัพท์ไปแจ้งข่าวคนว่าจ้าง แต่กลับถูกตวาดกลับด้วยน้ำเสียงดุดัน หญิงสาวเม้มปากแหงนหน้ามองยอดตึก วาสนาของเธอคงไม่ถึงชายหนุ่มผู้นั้น เพราะนับจากวันนี้ เธอคงไม่ได้เห็นเขาอีก เมื่อทำงานพลาด และแมทธิวอาจจะสาวมาถึงตัวเธอได้ ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ดังนั้นเมื่อเธอยังมีเวลาหนีก็ควรจะรีบเผ่นไปเสียก่อน 30 นาทีต่อมา ไวโอเลตจึงเร้นกายออกจากคฤหาสน์ดีแลนเธอเดินแทรกผู้คนที่เดินสวนไปมาบนถนน พยายามไม่ทำตัวให้มีพิรุธและอีกไม่กี่ช่วงตึก เธอก็จะถึงบ้านของตัวเอง หญิงสาวเดินก้มหน้าเข้าไปในซอยแคบๆ ทางลัดที่จะไปบ้าน เธอเดินบนถนนเส้นนี้ตั้งแต่เล็กจนโต ไม่เคยมีอันตราย แต่วันนี้ไม่เหมือนวันเก่าๆ เธอกลืนน้ำลายฝืดๆลงคอ ตรงมุมมืดของซอยนี้ มีผู้ชายไม่น่าไว้ใจคนหนึ่ง ยืนซุ่มอยู่ตรงนั้น หญิงสาวรวบรวมความกล้า เธอซอยเท้าให้เร็วขึ้น เพราะหากผ่านตรงนี้ไปได้ เบื้องหน้านั้นคือบ้านของเธอเอง มัจจุราชสีดำมะเมื่อม ปลายกระบอกปืนมีที่เก็บเสียง และเมื่อกระสุนถูกดันออกจากรังเพลิง พุ่งใส่เรือนกายของไวโอเลตเธอยังไม่ทันได้อ้าปากร้องด้วยซ้ำ ลมหายใจของเธอก็ปลิดปลิวไปเสียแล้ว อนิจจา ชีวิตของคนคนหนึ่ง จบสิ้นเพราะความริษยาแท้ๆ หากหล่อนไม่มีความละโมบ ไวโอเลตคงไม่ตาย แบบไม่มีใครรู้แบบนี้ ชายผู้นั้นใช้ผ้าเช็ดเขม่าปืน เก็บอาวุธที่ประหัตประหารไว้ใต้เสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ เขาถอดเสื้อโค้ททิ้งในถังขยะ และช่างเป็นเรื่องบังเอิญ รถขยะเก็บไปพอดี เป็นการทำลายหลักฐาน แบบที่กว่าจะตามกลิ่นเจอ คนร้ายก็ล่องหนหายตัวไปเสียแล้ว แมทธิวใจร้อนดั่งไฟ เขารีบกระโจนขึ้นรถยนต์ที่จอดรอท่าหน้าตึกดีแลนด์คอมเพล็กซ์เพื่อเดินทางกลับบ้าน เพราะมีเรื่องร้ายแรง เมื่อคืนเขาไม่ได้กลับบ้าน เมื่อต้องรีบทำคะแนน เขาทำตัวเป็นหลานที่ดีนอนเฝ้ามาดามจูเลีย ไม่เคยคิดว่าสถานที่ปลอดภัยที่สุดเช่นบ้านของเขา จะมีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้น และเขาต้องรู้ให้ได้ใครเป็นตัวการ แมทเด็กนั่นเป็นไงบ้าง ไม่ใช่แมทธิวคนเดียวที่รู้ข่าวร้าย มาดามจูเลียเองก็ทราบเช่นกัน นางนั่งไม่ติดรีบเช็คข่าวกับหลานชายทันที ลูกผมปลอดภัยครับคุณย่า รวมถึงทิพย์ด้วย มีสาวใช้คนหนึ่งรับเคราะห์แทน ผมกำลังรอข่าวจากจาขอบเหมือนกัน ทันทีที่ทราบข่าว แมทธิวกับจาขอบแยกกันคนละทาง เขาตรงกลับบ้าน เพราะป่านนี้ทิพยอาภาคงกำลังเสียขวัญ ส่วนจาขอบออกไปควานหาข่าว ภายใน 24 ชั่วโมงนี้ เขาต้องรู้ให้ได้ว่าใครกันแน่ที่หวังร้ายกับเมียและลูกของเขา รู้หรือยังว่าใครทำ ต้องให้ย่าช่วยไหม มาดามไม่ได้เหน็บแนม นางเองก็อยากรู้ ใครกันที่กล้าล้วงคองูเห่าดีแลนทั้งตระกูล ขอบคุณครับคุณย่า ไม่น่าจะพ้นมือจาขอบ อีกไม่นานเราก็น่าจะรู้ครับ แมทธิวตอบเสียงเข้ม เขายิ้มเครียด ใครก็ตามที่กล้าเข้ามาลองเชิง ครั้งนี้ฝ่ายนั้นคงพร้อมแล้วที่จะตาย แมทธิวคงไม่เก็บคนร้ายไว้ เมื่อมันเกือบทำให้คนที่เขารักที่สุดเป็นอันตราย เพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะเก็บมัน เขาต้องสาวให้เจอว่าใครกันแน่อยู่เบื้องหลัง เป็นการจัดการปัญหาให้ถึงรากถึงโคน แต่งานนี้เหมือนจะคว้าน้ำเหลว จาขอบกลับมาพร้อมกับข่าว ไวโอเลตกลายเป็นศพในตรอกเล็กๆ เป็นการฆ่าตัดตอนไม่ให้สาวไปถึงคนว่าจ้าง ตามต่อ มันต้องลงมืออีกแน่ เมื่อมันคิดฆ่าทิพย์ แมทธิวสั่งเสียงกร้าว เขาผุดลุกขึ้นยืน สอดมือไว้ในกระเป๋ากางเกง เดินไปหยุดที่ขอบหน้าต่าง มองเหม่อออกไปด้านนอก ในสมองคิดสารตะ แต่ก็ไม่สามารถคาดเดาได้ คนร้ายคือใคร มันต้องการอะไรกันแน่ แก้วไวน์ถูกใครบางคนขว้างไปกระทบกับผนัง ไวน์กระจายเปื้อนเป็นวงกว้าง สีที่ติดอยู่บนกำแพงคล้ายสีเลือด เขาคนนั้นมองคราบสีแดงชาด พร้อมกับกระตุกยิ้มเหี้ยมเกรียม แคลิฟอร์เนียอเมริกา แพขนตาหนาเป็นปื้นกระพือวิบวับ เมื่อสายตาจับภาพที่น่าสนใจได้ ผู้ชายคนหนึ่งไม่ได้หล่อเหลาสะดุดตานัก แต่มีบางอย่างในตัวของเขาที่เร้าอารมณ์จนไทริสขนลุกซู่ แววตาของเขานุ่มลึกมองดูลึกลับและชวนค้นหา ประกอบกับสายตาจัดจ้าที่เขามองตรงมายังตนเอง เหมือนจะบอกเป็นในๆความในที่รู้กันแค่สองคน หนุ่มร่างใหญ่ใจหญิงที่วันนี้ปลอมแปลงเป็นผู้หญิงครบทั้งตัว ไม่ว่าจะวิกผมสีดำสยายเต็มแผ่นหลัง ใบหน้าถูกแต่งเติมด้วยเครื่องสำอางสีฉูดฉาด ลิปสติกสีแดงสดเหมือนผิวแอปเปิลสุกชุดเดรสผ้าบางเบาห่อหุ้มร่างกายบึกบึน แต่หากมองผ่านๆก็จัดว่าน่าสนิทเสน่หาพอสมควร หากชายผู้นั้นชอบเพศที่สามมาคนเดียวเหรอจ๊ะพ่อรูปหล่อไทริสฉบเข้าไปทักอิงสะโพกกับขอบเคาน์เตอร์แซงทำเป็นมองไปที่ฟลอร์เต้นรำทั้งๆที่กำลังลุ้นคำตอบด้วยหัวใจเต้นตึกตักหนุ่มแปลกหน้ากดมุมปากโค้งลงก่อนจะเกลื่อนสีหน้าและแววตาเมื่อเงยหน้าขึ้นตอบผมนั่งอยู่คนเดียวก็ต้องมาคนเดียวสิครับ <laughs> ไทริสหัวเราะเสียงพลิ้ว ดีเลย ฮันก็มาคนเดียว หากไม่รังเกียจเราไปหาที่คุยกันดีไหม เสื่อผืนใหญ่ที่ไทริสปูไว้ตรงหน้า กับสะพานเสริมใยเหล็กที่ทอดรอ หวังให้หนุ่มแปลกหน้าที่ยังไม่ได้ถามชื่อก้าวเดินขึ้นมาบนนั้น ไม่มีคำตอบ แต่การไหวไหล่น้อยๆแล้วก็ลุกขึ้นยืนนั่น หนุ่มรูปร่างใหญ่กำยำแทบจะกระโดดม้วนตัวสามตลบเพื่อแสดงความดีใจให้เพื่อนพ้องชาวสีม่วงได้รู้ วันนี้นางฉวยได้ชิ้นปลามันตัวใหญ่ๆ ที่ทั้งแซ่บและน่าจะอร่อยลิ้น หลังกวาดตามองรูปร่างกำยำของอีกฝ่าย ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า จากการที่เขายืนขึ้นเต็มความสูง ทางนี้ดีกว่าฮะไทริสเดินนำอาการกระหรี่กระดา จนคนที่เดินตามหลังแอบเบ้ปากมุมอับสายตา สถานที่ที่กระเทยโปรดปราน ไทริสทิ้งตัวนั่ง เขาตบมือลงบนเบาะข้างๆ และไอ้หนุ่มหน้ามนก็ทิ้งตัวนั่งตาม มือแข็งแรงวางพาดบนขอบเก้าอี้ทำเหมือนโอบกอดคนตัวใหญ่ไกลๆดื่มอะไรดีฮะ ฮันมี member ที่นี่คลับเจ้าประจำที่ไทริสนิยมมาหมกตัว เพื่อเล็งหาเหยื่อหนุ่มๆไปนอนกก
อะไรก็ได้ ผมยังไงก็ได้
คำตอบเป็นที่ถูกใจ พร้อมกับสายตาวาวามที่มองมายังตนเอง มันเหมือนกับว่าตนเองกำลังได้เจอเนื้อคู่ เนื้อคู่ที่สวรรค์ส่งมาให้บรันดีรสนุ่มถูกรินใส่แก้วบางใส แซกยกขึ้นดื่มอักๆเพื่อสกัดความขยะแขยงที่ตีตื้นขึ้นมาจุกอยู่ตรงคอหอย เขาลงทุนทุ่มสุดตัว เพื่องานใหญ่ที่รับมา หลังจากแผนแรกเหลวไม่เป็นท่า และไม่มีทางไหนเข้าถึงตัวทิพยอาภาได้ ยกเว้นทางที่เขากำลังทำไทริสยิ้มกริ่ม งานนี้คงได้ปีนบันไดสวรรค์เหมือนส้มหล่นปุตรงหน้าจู่ๆเทวดาก็ส่งผู้ชายหอมอร่อยมาอ่อยให้น้ำลายยืดแบบนี้ จะมัวรอช้าอยู่ใหญ่ มือใหญ่ไม่ต่างอะไรกับใบโพแซงคลืบคลานไปที่โคนขา และฝ่ายตรงข้ามกับทำทีท่าไม่รู้ไม่ชี้ ไม่สะดุ้งสะเทือนแม้เขาจะคืบลึกเข้าไปอีก ไทริสสูดน้ำลายในปากที่ไหลเอ่อออกมาจ่ออยู่ในอุ้งปาก เขากระยิมยิ้มกว้าง คืนนี้คงได้สุขซ่าน เพราะรสชาติผู้ชายตรงหน้า แซกกัดกรามกอดกรอด เขาข่มใจทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น เสยกแก้วเหล้าขึ้นกระดกถี่ขึ้น เพื่อสกัดความขยะแขยงที่พวยพุ่งจนแทบจะอาเจียน เสียงสัญญาณมือถือดังแทรกขัดจังหวะ ก่อนที่ไทริสจะตะปบเป้ากางเกงของหนุ่มข้างตัว แซกเบี่ยงกายหนี เขาสอดมือเข้าไปล้วงตรงกระเป๋ากางเกง พลางยิ้มแย่
ขออนุญาตไปรับโทรศัพท์นะครับ ในนี้เสียงดังไม่เกิน10 นาที
ชายหนุ่มแทบจะกระโจนพรวด เพราะหากยังอยู่ตรงนี้อีกสัก1 นาที เขาคงได้คายของเก่า เพราะความสะอิดสะเอียน
กว่าจะรับได้ทำอะไรอยู่
เอมม่าแหวลั่น หล่อนทนฟังเสียงเรียกเข้าเป็น10 ครั้ง แต่ปลายสายไม่ยอมรับสักที
กำลังติดพันมีอะไรหรือเปล่า
แซกถามกลับแบบติดรำคาญนิดๆ
มีเวลาว่างขนาดพาอีตัวไปกบ แกเห็นข่าวอีนั่นหรือยัง ศพมันขึ้นอืดอยู่ในตรอกไม่ไกลบ้านมันเลย
แผนการบางอย่างเอมม่ารู้ แต่ไม่ได้รู้ทั้งหมด ดังนั้นเมื่อเห็นไวโอเลตกลายเป็นศพหล่อนจึงนั่งไม่ติด
มันสมควรตายนะ ถ้าไม่เก็บมันก่อน ไอ้กากแมทธิวก็ตามดมกลิ่นจนมาถึงคุณกับผมสิ
แซกพูดเหมือนเป็นเรื่องธรรมดากับการปลิดชีพใครสักคน
แผนแรกพลาด แล้วมีแผนการต่อไปไหม มี ผมกำลังลงมือ ทางที่ดีคุณอยู่เฉยๆเถอะเอมมา อย่าติดต่อผมบ่อยนัก เดี๋ยวจะมีพิรุธ
หนุ่มใจโหดเตือนเสียงเฮียม หากหล่อนจุนจ้านมันจะพลอยทำให้งานเขาเสียไปด้วย
ก็ได้ ฉันจะรอดูผลงาน อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ
หญิงสาวตัดบทการสนทนา หล่อนกดวางสายก่อนจะยืนยิ้มกริ่ม หากกำจัดอีมานความสุขไปได้ เปอร์เซ็นต์ที่ตัวเองจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็มากขึ้น เมื่อในนาทีนี้หากวัดกันที่ความเหมาะสม ไม่มีใครเหมาะคู่ควรกับแมทธิวได้เท่ากับตัวเอง แซกยัดโทรศัพท์เก็บไว้ในกระเป๋ากางเกง เขาล้วงซองบุหรี่ติดมือมาด้วย เขาดีดบุหรี่มวนนั้นโยนไว้ที่พื้น ยกปลายเท้าขึ้นย่ำแรงๆจนไฟมอดสนิท น้ำลายเหนียวๆถูกถมลงบนพื้นคอนกรีต เขาเบปากเมื่อตัดใจเดินกลับเข้าไปด้านในอีกครั้ง แซกกรอกเหล้าแทบไม่นับจำนวน เขาต้องการเมาเพื่อจะได้ไม่รับรู้อะไร เมื่อเวลานี้เขากำลังจะเอาตัวเข้าแลก สิ่งที่ชายหนุ่มต้องการคือความวางใจ ไหวไหมฮะ อุ๊ย แบบนี้ฮันทำอะไรลงไปอย่ามาว่ากันนะ ไทริสปิดปากหัวเราะคิกคัก เมื่อหนุ่มหล่อเมาไม้แทบไม่มีสติ แซกถูกหนุ่มใหญ่หัวใจสีชมพูหิ้วปีกกลับมายังอพาร์ตเมนต์ของเขา ผ้าเช็ดตัวผืนเล็กเปียกน้ำพอหมาดถูกเช็ดไปบนใบหน้าคมคาย แววตาช่ำพราวจ้องมองโครงหน้าของเขาแบบมีความหมาย แต่ไทริสกลับไม่ได้ลงมืออย่างที่ใจปรารถนา เขารู้สึกถูกชะตากับผู้ชายคนนี้ จนถึงกับวางแผนการในอนาคต ไทริสอาบน้ำล้างคราบเหงื่อ แล้วจึงมาซุกตัวนอนด้านข้าง มือของเขาสอดกอดเอวหนาไว้ เอียงแก้มซบแผ่นหลังบึกบึน และหลับสนิทแบบมีความสุข โดยยังไม่ได้ลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของผู้ชายแปลกหน้า ที่ทำให้เขาหัวใจชุ่มฉ่ำสักนิด แซกผวาตื่นตอนสายๆ เขาได้ยินเสียงกรนดังเหมือนหวูดรถไฟอยู่ข้างตัว ชายหนุ่มรีบกระถดตัวหนี เขายกมือปิดปากกลั้นอาการสำรอก เมื่อรู้สึกสะอิดสะเอียนจนแทบจะอ้วก ตื่นแล้วเหรอฮะ วิกผมถูกถอด ใบหน้าที่เคลือบเครื่องสำอางถูกล้างจนหมดจดที่เห็นนอนปรือตาอยู่ตรงหน้าไม่ต่างอะไรกับเขาเลย ดูไทริสจะกำยำมากกว่าเขาเสียอีก
ครับ ผมเมาไม่รู้เรื่องเลย ขอบคุณนะที่พาผมกลับมาด้วย
แซกกลืนน้ำลายฝืดๆลงคอ เขาเบี่ยงกายลงไปยืนที่พื้น ถอนใจแผ่วๆ เมื่อยังไม่มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับตัวเอง ไม่เป็นไรฮะ อีกอย่างนะ ฮันไม่รู้จะพาคุณ ชายหนุ่มหัวใจสีชมพูเว้นช่องไว้ เมื่อแม้แต่ชื่อแซ่ก็ยังไม่ทันได้ถาม
แซคครับ ผมชื่อแซค
แซครีบตอบ ไทริสฮะยินดีที่ได้รู้จัก คุณมาทำอะไรที่นี่หรอ
มาเที่ยวนะครับ ผมตกงาน ก็เลยกะว่าจะเที่ยวสักพักแล้วค่อยหางานทำ
แซคตอบแบบที่คิดเอาไว้ ดีเลย ฮันกำลังเหงา กำลังหาเพื่อนเที่ยวอยู่พอดี ไทริสรีบฉวยโอกาสไว้ เขายิ้มกริ่มในตาพราว
ดีครับดี ผมกลับก่อนดีกว่า เผื่อคู่รักคุณมา จะเกิดความเข้าใจผิดกันเสียเปล่า
ฮันโสดค่ะ ไม่มีใครสักคน ไทริสรีบตอบกลับ
อ้าว เห็นว่าเหงา ผมก็นึกว่าคุณมีแฟนแล้ว แต่แฟนอาจจะไม่อยู่
หนุ่มใหญ่หัวใจหญิงรีบกระพือเปลือกตาทีๆส่งแววตาออดอ้อนให้กับหนุ่มหล่อที่ตัวเองถูกใจ ที่เหงานะ เพราะเพื่อนคนเดียวของฮันย้ายไปอยู่อีกเมือง ก็เลยไม่มีเพื่อนสนิทไว้คุยหลังเลิกงาน มันเหงาจนอยากจะมีใครสักคน
อ๋อ แบบนั้นเอง เหงาก็ไปหาสิครับ ไม่เห็นจะยาก
แซคพยักหน้ารับแซงทำเป็นเข้าใจ ก็ว่าจะไปอยู่ แต่ขับรถคนเดียวมันน่าเบื่อ ก็เลยยังไม่ได้ไปสักที
ผมว่างนะ หากอยากมีเพื่อนคุยระหว่างทาง ผมไปเป็นเพื่อนคุณได้
ชายหนุ่มยิ้ม เขากระยิมในใจ นี่ไงล่ะ สิ่งที่เขาต้องการ เมื่อทิพยอาภาถูกปกป้องเหมือนไข่ในหิน หล่อนมีกำแพงหนาๆคอยโอบอุ้มไว้ ทางเดียวที่จะเข้าใกล้หล่อนได้ ก็ต้องมีคนพาไป และคนคนนั้นคือผู้ชายตัวใหญ่ตรงหน้าเขานี่ไงล่ะ ข่าวดี หนังสือเสียงเทพบุตรจอมวายร้ายเรื่องเต็ม วางจำหน่ายในเม็บมาร์เก็ตแล้วนะคะ ราคา 239 บาท มีเนื้อหาแบบเข้าถึงอารมณ์กว่า รับประกันความฟินจุกๆแน่นอนค่ะ ใครอดใจรอไม่ไหว อยากรู้แล้วว่าเส้นทางความรักของคนทั้งสองจะมาบรรจบกันได้หรือไม่ สามารถเข้าไปอุดหนุนเป็นกำลังใจให้กันได้นะ เจอกันอีกทีทุก 10 โมงเช้าของวันอังคาร พฤหัสบดี และวันเสาร์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ